ปีค้าง ยังลืมเห็น ตะกรันน้ำตะกอนดิน เล่นประหลอดมาหลาย ปี โอ้พระ เลิกโนนีฟีโน อีท็อกซิเลตนะ โอ้ เงือกน้อยลอยอ่าวเจ้าเสียทับชา ว่ายมา ถึงบางปู ผิดสำโรง
มีความหล่อ ขาย มีสื่อซินหัว ของจีนขึ้นสภาพ
เป็นจุดต้นน้ำที่ที่ผมบอก แล้วก็จุดปลายน้ำนะฮะอันนี้คือลักษณะการเก็บตะกอนดินที่ทำ ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือว่าอีกจุดหนึ่งที่เราไปเก็บเนี่ยก็คือว่าคลองแคหรือวัดนางสาวซึ่งเป็นอีกโรงงานหนึ่งนะครับท่อน้ำทิ้งตรงนี้เนี่ยก็คือท่อน้ำทิ้งที่อยู่ ถนนปู่เจ้าสมิงพรายนะครับตรงสำโรงนี่เองสำโรงใต้ โรงงานตรงนั้นก็จะมีโรงงานฟอกย้อมเนี่ยเยอะแยะมีเหมือนกันแล้วพบว่าเขาเนี่ยปล่อยตรงลงสู่ท่อน้ำทิ้งจะให้ดูภาพว่า ในท่อน้ำทิ้งเองเนี่ย เมื่อเปิดมาเนี่ยตะกอนที่อยู่ในท่อน้ำทิ้งเนี่ยนะฮะ มันไม่เหมือนตะกอนบ้านทั่วไปที่มีแต่โคลนแต่ว่านี่มันเป็นตะกอนสีเขียวและมีกลิ่นคล้ายเคมีนำแสดงเมื่อสักครู่นี้เนี่ยให้กับท่าน อธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมครับเพื่อเอาไปพิจารณาดูตรงนี้เนี่ยก็จะมอบไว้เป็นที่ระลึกนะครับเป็นบทกลอนที่ไพเราะมาก <laughs> ครับผม
ท่านจะท่านสะท้อนมาผมก็จะรีบรีบดำเนินการ
ครับ
นะครับในส่วนที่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 เกี่ยวข้องทั้งหลายนะครับในหลายๆข้อ ก็ต้องร่วมกับหน่วยงานอื่นแล้วก็ผมอยากทำงานอย่างนี้ทำงานเชิงสร้างสรรค์กัน
ครับ ครับ
บอกกล่าวชี้ชี้แนะกันทุกคนไม่สมบูรณ์แบบนะครับ แต่ว่าถ้าเราเติมเต็มกันได้ผมว่ารูปธรรมเพราะเราเราต้องการไปสู่สิ่งที่ดีๆนะครับผมก็อยากเป็นอุตสาหกรรมสีเขียวท่านก็อยากได้
ครับ
zero discharge
ครับ
มันก็ตรงกัน
ตรงกัน
ขอบคุณนะครับ อันนี้เป็นเรื่องประการที่สอง ประการที่สามนั้นจำเป็นต้องสร้าง ความรับรู้ความรับผิดชอบของโรงงานอุตสาหกรรม ให้มี ซี เอส อาร์ มีความ
Yes. No, no. These are two two separate report. One is this report, which is the international report.